สวัสดีครับน้องๆ ตอนนี้น้องๆกำลังอยู่กับ Channel lazybio นะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาสอนเทคนิคเรื่องโมลนะครับ ปกติแล้วเนี่ยการเปลี่ยนหน่วยโมลเนี่ยเป็นพื้นฐานที่สำคัญโคตรๆในวิชาเคมีนะ ถ้าเปลี่ยนไม่เป็นนะครับ ก็บอกได้เลยว่าเรื่องราวหลังจากนี้เนี่ยคือนรกชัดๆนะ เพราะฉะนั้นโมลเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆนะ ก็จะมาสอนการเปลี่ยนหน่วยโมลนะครับ ก็โดยปกติแล้วเนี่ยการเปลี่ยนหน่วยโมลของโรงเรียนจะใช้วิธีที่เรียกว่าการตัดหน่วยหรือ unit factor นะ ซึ่งโคตรเยินเยอะเลย อันนี้ถ้าทำเป็นก็ทำนะครับ แต่ถ้าทำไม่เป็นก็แนะนำเทคนิคของพี่ที่พี่จะสอนแล้วกัน เรียกว่าเทคนิคโมลชาร์ตนะ เราสามารถเซียนเทคนิคเรื่องโมลชาร์ตได้ภายใน ยี่สิบ นาทีนะครับ ตามชื่อคลิปที่บอกเลยนะอ่ะก่อนที่จะไปดูในส่วนของเนื้อหากันเนี่ย พี่ก็ขอโฆษณาสักเล็กๆ น้อยๆนะครับสำหรับน้องๆที่อยากจะสนับสนุนพี่ย้งโดยตรงชอบผลงานพี่นะ แล้วก็อยากมาเรียนด้วยกันนะครับ พี่ก็มีทั้งคอร์สสดออนไลน์ onsite นะครับ แล้วก็มีแบบวิดีโอนะ ราคาเป็นกันเองนะครับ ลองทัก คิว อาร์ Code มาคุยกันได้เลยนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ลองสอบถามกันมาดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเอ่อเราไปดูในส่วนของเนื้อหากันหน่อยดีกว่านะครับอ่าลืมบอกไปนิดนึงครับ มีเอกสารให้ download ตามลิงก์ข้างล่างนะครับ ลอง download มาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันนะครับ โมลภายใน ยี่สิบ นาทีนะครับ โอเคครับ เราก็มาดูคอนเซปต์เรื่องโมลกันก่อนนะ ก่อนอื่นเนี่ยที่เราจะไปดูว่าโมลมันคำนวณยังไง เรามารู้จักกันก่อนว่าโมลเนี่ยพูดแบบเห็นภาพเนี่ยมันคืออะไรนะครับ จะเรียนหนังสือให้ดีจะต้องมองภาพให้ออกก่อนนะ พูดแบบง่ายๆเลย พูดเป็นนามธรรมนะ ก็คือโมลก็คือกระป๋องหนึ่งกระป๋องแล้วกัน เอากระป๋องเนี้ยมาหนึ่งกระป๋อง กระป๋องเนี่ยเรียกกระป๋องหนึ่งโมล เอากระป๋องใบนี้ไปตักสารเคมี ก็จะมีสารอยู่ข้างใน ตักมาแน่นหนึ่งโมล ถ้าเอาไปชั่งน้ำหนัก เอาไปชั่งน้ำหนัก กระป๋องเนี่ย ก็จะได้มวลออกมานะครับ มวลเนี่ยออกมาเป็นหน่วยกรัม จะพูดให้ถูก ก็จะต้องเป็นกรัมต่อสารหนึ่งโมล กรัมของสารหนึ่งโมล นี่คือมวลโมเลกุลนะ หรือถ้าเราเอาไปนับจำนวนอนุภาค หรือนับเม็ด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 ที่อยู่ในเนี้ย ก็จะออกมาเป็นจำนวนอนุภาคนะครับ ถ้านับธาตุก็จะต้องเรียกว่าเป็นอะตอม ถ้านับสารประกอบ ก็จะต้องเรียกว่าเป็นโมเลกุล หนึ่งโมล นับจำนวนอนุภาคได้ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม อนุภาค เดี๋ยวตัวเลขนี้ค่อยว่ากัน แล้วถ้าเกิดเอากระป๋องใบนี้นะครับ ที่ข้างในบรรจุแก๊ส หนึ่ง โมล เปิดกระป๋องออก แก๊สจะฟุ้งออกมา ขยายตัวออกไปที่ ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตรนะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น volume of gas ณ เอส ที พี คราวนี้ดูคำว่า เอส ที พี หน่อย เอส ที พี คำนี้คือ Standard Temperature and Pressure อุณหภูมิและความดันมาตรฐาน ซึ่งมันคือเท่าไหร่ล่ะ T ตัวนี้ก็จะเป็นความเอ่ออุณหภูมิอยู่ที่ ศูนย์ องศาเซลเซียสนะครับ P ก็ หนึ่ง เอ ที เอ็ม หรือ หนึ่ง บรรยากาศนั่นเอง เราก็ได้ความสัมพันธ์ของมวล โมล อนุภาค ปริมาตรของแก๊สที่เป็นลิตร อ่ะ ตรงนี้บังคับหน่วยลิตรนะ หรือ ดี เอ็ม กำลังสามนะครับ เอาแบบง่ายๆแล้วกันโจทย์อ่ะชอบถามว่าสารนี้เท่านี้มวลจะมีกี่อนุภาค สารนี้เท่านี้ลิตรจะมีจำนวนกี่กรัมอะไรประมาณเนี่ยวนไปวนมานะ ซึ่งโรงเรียนเนี่ยก็ชอบจะให้ใช้วิธีตัดหน่วยหรือที่เราเรียกว่า unit factor ซึ่งมันโคตรยาวแล้วก็เว่นเวอร์ลิเกมากๆเลย ถ้าครูไม่ได้บังคับใช้พี่นำเสนอวิธีนี้แล้วกันนะ เราเรียกว่า mole chart นะครับ เข้าใจง่ายแล้วก็เร็วด้วย ทุกคนทำได้นะ วิธีนี้นะครับ เอาง่ายๆ การจะใช้ mole chart เนี่ยมันเหมือนการนั่งรถเมล์สมมุติว่าเราอยากจะอยู่สถานที่นี้ เราจะไปสถานที่นี้ แต่ว่ามันไม่มีรถไปโดยตรง วิธีง่ายมากๆ เราก็มาต่อรถที่บขสก่อน จากบขสเราก็นั่งรถต่อไปอีกทีหนึ่ง แค่นั้นนะครับ สมมติว่าเราบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเราอยากอยู่อยู่ตรงนี้ เราอยากจะไปตรงนี้ แต่มันไม่มีรถไปโดยตรง ง่ายมากเลย นั่งรถเข้ามาที่โมลก่อน แล้วก็ไปที่มวล ความสัมพันธ์มันแบบนี้นะ ความสัมพันธ์ก็คือว่า จากมวลเนี่ยเข้าโมลจะต้องส่วนด้วย เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ molecular mass หรือ molecular weight มวลโมเลกุลก่อน จากอนุภาคเข้าโมลจะต้องคูณด้วยเลขอโวกาโด หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม จาก volume of gas จะเข้าโมลจะต้อง อ่ะ อันนี้หารนะครับ โทษที อันนี้หาร อันนี้ต้องหารด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตร ในทางตรงข้ามกัน จากโมลจะออกไปมวลก็คูณด้วยมวลโมเลกุล จากโมลจะไปอนุภาคก็คูณด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม จากโมลจะไป volume of gas ก็คูณด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตร แค่นี้ครับ เดี๋ยวเราจะใช้เรื่องเนี้ยมาทำโจทย์ทุกๆข้อกัน เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างโจทย์กันก่อนนะ เดี๋ยวจะก๊อปอันนี้ไว้นะครับ น้องๆอย่าเพิ่งสนใจนะว่ามันเจ๋งหรือเปล่า ดูก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เทียบเทียบกับวิธีตัดหน่วยแล้วกันว่าวิธีนี้มัน practical หรือมันน่าสนใจกว่าหรือเปล่านะครับ โอเค สมมติโจทย์เขาถามว่าเนี่ย เอ้ย คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย เท่านี้ลิตร ที เอส ที พี มีจำนวนกี่กรัม อ่ะ เราจะเอา mole chart มา เขาบอกอะไรครับ เขาบอกคาร์บอนไดออกไซด์เป็นลิตร ที เอส ที พี ใช่ไหม เราก็ถามเป็นจำนวนกรัมใช่ไหม จาก volume ให้เข้าโมลก่อนนะครับ แล้วจากโมลค่อยเป็นกรัม นี่ไง คาร์บอนไดออกไซด์ หนึ่งหนึ่งจุดสอง ลิตร ณ เอส ที พี จากลิตรมาเป็นโมล ก็เป็นไงฮะ ส่วนด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ เท่านี้เราก็อยู่ที่โมลแล้ว จากโมลอยากได้มวล ก็คูณด้วยมวลโมเลกุล คำถามคือมวลโมเลกุลตัวนี้เท่าไหร่ คาร์บอนหนัก สิบสอง ออกซิเจนหนัก สิบหก สิบหกคูณสองเป็น สามสิบสอง บวกกันเท่ากับ สี่สิบสี่ แล้วเราก็คูณด้วย สี่สิบสี่ ก็ออกมาเป็นกรัม จากโมลก็เปลี่ยนเป็นกรัม จบ ได้คำตอบ นี่ไง ง่ายๆ ติดตัวเลขนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นตัดหน่วยให้ดูนะ เดี๋ยวทำเป็นตัดหน่วยให้ดูนะครับ โอเคครับ นี่คือเทคนิคการตัดหน่วย โคตรยาวเลย เนี่ย จะตัดเป็นแบบนี้ คำตอบเท่ากันไหมฮะ เนี่ยตัดหน่วย unit factor โคตรนี่โคตรลิเกเลย นี่โมชาร์ตใช้ตัวนี้ อ่ะ ข้อที่สอง ลองดูพี่ก่อนนะ แล้วลอง pause แล้วก็ทำนะครับ ดูก่อนนะ ได้นะ ข้อนี้เขาบอกว่า เอ่อ จากแคลเซียมคาร์บอเนต ยี่สิบห้ากรัม จะมีจำนวนกี่โมเลกุล จากกรัมจะเป็นกี่โมเลกุล แล้วก็เข้าโมลก่อน แล้วก็มาเป็นโมเลกุลก็คืออนุภาคนะครับ แคลเซียมคาร์บอเนต ยี่สิบห้า กรัมใช่ไหม อยากจะไปอนุภาคก็ต้องเข้าโมลก่อน ต้องหารด้วยโมเลกุล โมเลกุลเท่าไหร่ล่ะ เรามาบวกเลขกัน แคลเซียม สี่สิบ คาร์บอน สิบสอง ออกซิเจน สิบหก คูณ สาม เป็น สี่สิบแปด บวกกันเป็น หนึ่งร้อย ครับ แล้วก็หารด้วย หนึ่งร้อย ตอนเนี้ยเราก็มาอยู่ที่โมลแล้ว เขาอยากรู้อนุภาคว่ากี่โมเลกุล ก็คูณด้วยเลขอะโวกาโด ซึ่งเลขนี้เด็กๆต้องจำนะฮะ คูณด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม ก็กลายเป็นจำนวนโมเลกุล ก็ไปคิดเลขกันเอาเองแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพี่จะทำแบบตัดหน่วยให้ดูนะ ออกมาเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ตัดหน่วย เออแบบนี้แบบนี้ เลขเดียวกันไหม เยินเยอะไหมครับ โคลิเกเลย อ่ะ ข้อต่อไป โอโซน โอ ทรี เขาบอกว่า ห้าสิบหก ลิตร ที เอส ที พี จะมีจำนวนกี่อะตอม ตรงนี้ อะตอมเนี่ยก็คืออยู่ในอนุภาคนะครับ แต่ข้อนี้มี trick นิดนึงเนาะนิดนึงนะ ออกซิเจนนะ ห้าสิบหก ลิตร ที เอส ที พี อยากรู้ว่ามีกี่อะตอมก็คืออนุภาคเนาะ อย่างแรกเลย ก็ต้องส่วนด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ ก่อน ส่วน ยี่สิบสองจุดสี่ ออกมา ตรงนี้ก็จะกลายเป็นโมล เสร็จปุ๊บ ก็คูณด้วยจำนวน หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โมลแล้ว เราอยากได้อนุภาค ก็ต้องคูณด้วยเลขอะโวกาโด ตัวนี้ออกมาเป็นโมเลกุล แต่โมเลกุลเนี่ยมันเป็นของสารประกอบ แต่นี่เขาถามเป็นอะตอมนะครับ หนึ่งโมเลกุลตัวนี้ประกอบด้วยสามอะตอม ก็ จะต้อง เพิ่มเติมก็คือคูณอีกสาม ก็จะกลายเป็นจำนวนอะตอมซึ่งอยู่ใน โอ ทรี เท่านี้ครับ ตัวเลขก็ไปคิดเอาเองละกัน เดี๋ยวพี่จะเขียนเป็น unit factor ให้ดูนะ อาจจะยาวหน่อยนะครับ นี่โคตรยาวเลย เป็นไงครับ เวิร์นเวิร์ไหม เดี๋ยวต่อไปพี่จะไม่ใช้อันนี้แล้วนะครับ ไม่ทำตรงนี้แล้วนะ ใช้ใช้ mole chart อย่างเดียวนะครับ เอาลองดูต่อข้อต่อไป น้องๆลองทำเองก่อนได้นะ แล้วก็กด pause ดูนะครับ น่าจะเข้าใจหลักการละ ข้อนี้ก็บอกว่ามีเทน ซี เอช สี่ เท่านี้โมเลกุลมีมวลกี่กรัม เท่านี้โมเลกุลใช่ป่ะ มีมวลกี่กรัม เข้าโมลก่อน เราค่อยคูณมวลโมเลกุลนะ ซี เอช สี่ นะครับ หนึ่งจุดสอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม โมเลกุล อยากได้จำนวนกี่ กี่กรัม หารด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ ก่อนเลย เอาโทษโทษครับ หารด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม ตัวนี้ก็จะออกมาเป็นโมล คราวนี้อยากรู้ว่ากี่กรัม ก็คูณด้วยมวลโมเลกุล คาร์บอน สิบสอง เอช หนึ่ง คูณ สี่ เป็น สี่ บวกกันเป็น สิบหก คูณกับ สิบหก ตัวนี้ก็จะออกมาเป็นกรัม จบ นี่คือคำตอบข้อที่สี่ครับ เห็นไหมว่าง่ายๆเนาะ อ่าต่อไปข้อห้า ซี เอช สาม ซี โอ เอช สิบห้า กรัม มีออกซิเจนกี่กรัม เออ จากกรัมเป็นกรัม จากกรัมแล้วก็ถามกรัมมันทำยังไง หลักการง่ายๆนะ ก็กลับมาเป็นโมลก่อน คิดอะไรไม่ออกเข้ามาที่โมลก่อน แล้วก็คูณกลับไปเป็นที่โมลนะครับ อาจจะมองไม่เห็นภาพเรามาดูกัน ซี สาม ซี โอ โอ เอช สิบห้า กรัม กลับมาที่โมลก่อนก็ต้องส่วนด้วยโมลโมเลกุล เออคาร์บอนมี สอง ตัว สิบสองคูณสอง เป็น ยี่สิบสี่ เอช หนึ่ง คูณสี่ เป็น สี่ โอ สิบหกคูณสอง เป็น สามสิบสอง บวกกันเป็น หกสิบ งั้นตรงนี้ก็ส่วนด้วย หกสิบ นะครับ ก็จะกลายเป็นโมล อยากรู้ว่ามีออกซิเจนกี่อะตอม ออกซิเจนหนักตัวละ สิบหก แล้วก็คูณกับ สอง ตัวนะครับ ออกซิเจนเนี่ยมี สอง ตัว หนักตัวละ สิบหก คูณ สอง ตัว ตรงนี้ก็จะออกมาเป็นกรัมของออกซิเจน ได้คำตอบแล้วครับ ง่ายๆ ก็คิดเลขกันเอาเองเนาะ อ่าข้อต่อไปไอน้ำ สี่สี่แปด ซี เอ็ม กำลังสาม ที เอส ที พี มี H กี่อะตอม อันนี้ก็วุ่นวายอีกหน่อยนะ อันนี้ advanced นิดนึงนะครับ เขาบอกมาเป็น volume ของแก๊ส แล้วก็อยากรู้ว่ามีกี่อะตอมของไฮโดรเจน ก็คือจาก volume มาเป็นอนุภาค คิดอะไรไม่ออกเข้าโมลก่อน ไอน้ำคือ เอช ทู โอ สี่สี่แปด ซี เอ็ม กำลังสาม แต่เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้เนี่ยบังคับหน่วยลิตรนะครับ บังคับหน่วยลิตร เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังต้องใช้ไม่ได้นะ เราต้องเปลี่ยนเป็นลิตรก่อน อ่าความรู้ป้าข้างบ้านนะ หนึ่งลิตรนะครับ เท่ากับ หนึ่งพัน ซี เอ็ม กำลังสาม เพราะฉะนั้นจาก ซี เอ็ม กำลังสาม เปลี่ยนเป็นลิตร ก็ต้องหาร หนึ่งพัน นะ หาร หนึ่งพัน นะครับ ตรงนี้เราก็จะหารด้วย หนึ่งพัน ก่อน ตรงนี้เราก็จะได้เป็นลิตร เมื่อเป็นลิตรปุ๊บ เราก็เข้าโมลได้แล้ว หารด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ ครับ หารด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ จากลิตร ก็จะกลายเป็นโมล คราวนี้จากโมลแล้ว ก็จะกลายเป็นอนุภาคคูณด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม จากโมลตัวนี้ก็จะกลายเป็นโมเลกุล คราวนี้เขาไม่ได้หยุดที่โมเลกุลไง เขาถามมีไฮโดรเจนกี่อะตอม อยากรู้ว่าไฮโดรเจนข้างในใช่ไหม ไฮโดรเจนมีกี่ตัวล่ะ นับดิ ไฮโดรเจนมีสองตัว ก็คูณไปอีกสอง ตัวนี้ก็ขีดทิ้ง ก็กลายเป็นอะตอมของไฮโดรเจน อะตอม of H นี่ เห็นไหม ง่ายๆเนาะ ไม่ยากเลยนะฮะ มา อีกสักข้อหนึ่ง ข้อเจ็ด ข้อเจ็ดกัน เขาบอกว่าเมทานอลเนี่ย เท่านี้โมเลกุลจะมีปริมาตรกี่ ซี เอ็ม กำลังสาม ที เอส ที พี สามจุดศูนย์หนึ่ง คูณสิบ ยกกำลังสิบสอง โมเลกุล ก็คราวนี้ก็ส่วนด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณสิบ ยกกำลังยี่สิบสาม ก็จะกลายเป็นโมล อยู่ที่โมลแล้วใช่ปะ คูณ ยี่สิบสองจุดสี่ จากโมลตัวนี้ก็จะกลายเป็นลิตร แต่เด็กๆเดี๋ยวก่อน เขาไม่ได้ถามลิตรนะ เขาถาม ซี เอ็ม กำลังสาม อ้าว แล้วหนึ่งลิตร ก็เท่ากับ หนึ่งพัน ซี เอ็ม กำลังสาม ใช่ไหม อยากได้ ซี เอ็ม กำลังสาม ก็ไม่เป็นไร ก็คูณไปอีก หนึ่งพัน ก็จะกลายเป็น ซี เอ็ม กำลังสาม เนี่ยง่ายๆนะ เราเอาไปใช้กันได้เลยนะครับ เอาไปใช้กันได้นะ เทคนิคแบบง่ายมากๆนะ อ่าโอเคครับ ก่อนที่จะไปดูอีกสองข้อต่อไป ซึ่งเป็นตัวอย่างของ A-level เนี่ย ก็ขอแทรกโฆษณาสักเล็กน้อยนะครับ ถ้าเกิดน้องๆอยากสนับสนุนพี่ยงโดยตรงเนี่ย ก็สามารถ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะครับ แล้วถ้าเกิดอยากสนับสนุนแบบจริงๆเลยเนี่ย ก็แล้วสนใจอยากเรียนด้วยกันเนี่ย สามารถทัก คิว อาร์ Code มาคุยกันได้นะครับ พี่มีคอร์สทั้งแบบสดออนไลน์ สด onsite แล้วก็เป็นแบบวิดีโอนะครับ ราคาไม่แรงนะ ลองทัก คิว อาร์ Code มาคุยกันได้นะครับ เน้นความเข้าใจไม่เน้นความจำนะ แล้วก็มีเทคนิคเยอะแยะมากมายนะครับ โอเคครับ เราไปดูกันต่อข้อต่อไปนะ อันนี้มาดูตัวอย่างของ A-level กันบ้างนะครับ เขาบอกว่า โจทย์เนี่ย โจทย์ยาวเฟื้อยเลย isopentyl acetate สูตรดังนี้นะพบในกล้วยนะครับ ใช้ดึงดูดพืชเป็นจำนวนมาก ถ้า ฟาร์มผึ้งแห่งนี้เนี่ยใช้สารนี้ครั้งละ ศูนย์จุดสองหก มิลลิกรัมจำนวน ห้า ครั้งจำนวนโมเลกุลของ isopentyl acetate จะเป็นเท่าไหร่ เนี่ยเราจะใช้ mole chart เนี่ยใช้กับข้อสอบ A-level ซึ่งใช้สอบเข้าแพทย์ได้ไหม ลองมาดูกันนะครับ ก็คือตอนนี้เขาถามเป็นหน่วยมิลลิกรัมก็คือกรัมใช่ป่ะ แล้วเขาอยากรู้โมเลกุล ก็เข้าโมลก่อนเลย แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นโมเลกุลนะครับ อ่ะ ไอโซ เพนทิล อะซิเตต สูตรตัวนี้เนี่ยมีเท่าไหร่ ศูนย์จุดสองหก มิลลิกรัมจำนวน ห้า ครั้ง มีกี่โมเลกุล ขออนุญาตนะ เปลี่ยนมิลลิคำนี้นะครับ ไปเป็น กรัมก่อน ก็คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม กรัม เขาใช้กี่ครั้งวะ เขาใช้ ห้า ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นก็คูณ ห้า เข้าไป เราก็ได้จำนวนกรัมเป็นเท่านี้ละ คราวนี้ จากกรัมใช่ป่ะ มาเป็น โมล เอ่อ ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย สิบส อง สิบสองคูณเจ็ดนะครับแปดสิบสี่ แปดสิบสี่บวกสิบสี่บวกสามสิบสองมวลโมเลกุลออกมาเป็นหนึ่งร้อยสามสิบถ้าพี่คิดไม่ผิดนะ ถ้าพี่คิดไม่ผิดนะครับหนึ่งร้อยสามสิบ ตัวนี้ก็ส่วนด้วย ท่อนเนี้ย ก็ส่วนด้วยหนึ่งร้อยสามสิบ ก็จะกลายเป็นโมลละ ตัวนี้มวลโมเลกุลนะครับหนึ่งร้อยสามสิบตะกี้กดเครื่องเนาะ คราวนี้อยากรู้จำนวนอนุภาคก็คือโมเลกุลก็คูณด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม ออกมาก็จะกลายเป็นโมเลกุล เห็นไหม เดี๋ยวคิดเลขสักครู่นะครับ โมเลกุล เฮ้ย ง่ายๆเลยเนี่ย ถ้าคิดเลขเก่งๆก็ประมาณนาทีนิดๆก็ออกนะครับ ใช้เทคนิค ลองดูดิว่าถ้าเกิดใช้ ตัดหน่วยหรือ unit factor เนี่ยจะเว่นเวอร์ขนาดไหนนะครับ ไม่แนะนำนะ มา A level อีกสักข้อหนึ่งนะครับ ดูว่า mole chart จะใช้ได้ไหม เมทิลโคบาลามินนะ วิตามิน บี สิบสอง นะครับ มีสูตรยาวเฟื้อยเลย มีมวลโมเลกุลมาด้วยนะ เขาบอกว่าแพทย์เนี่ยสั่งให้ผู้ป่วยเนี่ยรับประทานเมทิลโคบาลามินเนี่ยหนึ่งหก แปดศูนย์ ไมโครกรัม ต่อวัน แปด วันจะได้รับโคบอลต์กี่อะตอม โจทย์ยาวเฟื้อยไม่มีอะไรเลย เขาบอกว่าตรงเนี้ยเขาบอกมันเป็นกรัมใช่ป่ะ กินเป็นกรัมนะครับ แต่เขาอยากรู้ว่ามีกี่อะตอม เข้าโมลก่อน แล้วก็กลายเป็นอนุภาค อ่ะ เท่าไหร่ ไอวิตามิน บี สิบสอง เนี่ย หนึ่งหกแปดศูนย์ ไมโครกรัม แต่ไมโครตัวนี้เปลี่ยนเป็นกรัมหน่อย ไมโครก็คือ สิบ ยกกำลังลบหกกรัม กินกี่วัน กิน แปด วัน คูณ แปด เข้าไป เราได้จำนวนกรัมแล้ว ส่วนด้วยมวลโมเลกุลก่อนเลยนะ มวลโมเลกุลเท่าไหร่ เขาบอกมาแล้วครับ หนึ่งสามสี่สี่ ข้อนี้ก็บวกให้ หนึ่งสามสี่สี่ กรัมตัวนี้ก็หายไป ก็จะกลายเป็นโมล โอเค คราวนี้ เอ่อ อยากรู้ว่า กี่อนุภาคนะครับ ก็คูณ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม ตัวนี้ก็จะกลายเป็นโมเลกุล แต่เขาไม่ได้อยากรู้โมเลกุล เขาอยากรู้แค่โคบอลต์เท่าไหร่ แล้วโคบอลต์มันมีกี่ตัว มันมีหนึ่งตัว ฉะนั้นตรงนี้ก็ คูณอีกหนึ่งเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น อะตอมของโคบอลต์ ต่อไปก็เป็นเรื่องราวของการคิดเลขซึ่งทรมานมากๆเลย ตอบครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีเทคนิคดีๆมาแชร์กัน เดี๋ยวตอนต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องสารละลายนะ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะ สวัสดีครับ